ติ เดี๋ยวดูหนังเสร็จแล้วว่าทำอะไรให้มีนกินหน่อยดิ
เฮ้ยมีน จะกินจริงอะนี่มันจะตีหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวก็อ้วนกันพอดีอะ
เออไม่เป็นไรหรอกนานๆทีก็เอาที่มันกินแล้วไม่อ้วนดีกินด้วยกัน
อืม อะไรอะเมนูที่กินแล้วไม่อ้วนอะฮะ
ก็เต้าหู้เย็นญี่ปุ่นไงเออทำให้กินหน่อยดิกินเล่นๆเบาๆท้อง
โหยเมื่อกี้ดูหนังยังแบบยังบอกว่าอยากสวยอยากหุ่นดีแบบนางเอก ดูแล้วแบบเป็นแรงบันดาลใจอยากจะลดความอ้วนลดต้นแขนลดต้นขาหน้าท้อง
พอพอ พอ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 
ยังดูไม่เสร็จเลยร้องจะกินแล้ว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดวันนี้ยัง
เออแต่ว่ามีนเมื่อกี้นางเอกเขาก็น่ารักจริงๆอะนะแต่ว่าเมื่อกี้อะมันไอ้ทำไมอะติไม่ได้ดูตั้งแต่แรกอะ ไหนมีลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
พระเอกเขาเป็นซุปตาไงเออแล้วนางเอกเขาก็เป็นคนธรรมดาแล้วพระเอกอะก็เผลอไปทำนางเอกท้อง
เฮ้ยเหรอ
ใช่ใช่แล้วเขาก็เออแต่พระเอกอะเขามีฉายาด้วยนะ
ฮะ
อืมฉายาสุดยอดมากลมหายใจแห่งเอเชีย
โหยเท่ว่ะโหยมินคิดดูถ้าเป็นติบ้างอะติทิติลมหายใจแห่งเอเชีย
โอ้ย
อืม
แกเอาไปแค่ลมหายใจปากซอยก็พอแล้ว
หุย ลมหายใจแห่งปากซอยเหรอ โอ้โห
เออ
มีน มัน ฟังดูรวยรินมากเลยนะเป็นลมหายใจแค่ปากซอยยังเป็นได้แค่ปากซอยเองเหรอวะ
เออแค่นี้ก็เยอะแล้ว แหมแค่เนี้ยคนแถวบ้านเราก็เยอะแยะเต็มไปหมดละ
เดี๋ยวมีนกิน เต้าหู้ราดน้ำมันเบนซินแล้วกันทั้งนั้นเนี่ยสีเหมือนกันด้วยเนี่ยมีนแยกไม่ออกหรอก
จะบ้าละ
เดี๋ยวทำให้กิน รอแป๊บนึงก่อน ไปรอกันนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรียก นี่เสร็จแล้วมีนเป็นไงพร้อมเสิร์ฟน่ากินไหม
โอ้น่ากินมากเลย
นะลองกินดูลองชิมดู เมนูกินแล้วไม่อ้วนหลังเที่ยงคืนไม่ใช่หลังเที่ยงคืนดิ นี่น่าจะหลังตีหนึ่งด้วยแล้วมั้งเนี่ย
อืม อร่อยนะ
อร่อยนะ
อร่อยสุดๆเลย
ดูโซเดียมดิ แต่เมนูนี้อร่อยนะง่ายๆด้วยใช้เวลาทำแค่แป๊บเดียวเอง ทำให้เด็กๆก็ชอบนะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ชอบทำให้ใครกินใครก็ชอบเมนูเนี้ย
อืมใช่ มามามากินด้วยกันเร็ว
ตกลงติต้องกินด้วยใช่ไหมเนี่ยคือติไม่อยากกินอะ มีนชวนกินนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยมีนตี 1:30ได้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห ท่าทีแกเหมือนไม่อยากกินมากเลยเนอะ
โอ้ยเดี๋ยวกินแล้วก็หยุดไม่ได้อีกยาวอีก
เออกินด้วยกันอ้วนด้วยกัน
นี่ติมีอะไรให้มีนดูดูนี่นี่เมื่อวันก่อนที่ซื้อทุเรียนมา ติแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้เอามาแช่ฟรีซเอาไว้ทำเป็นไอติมทุเรียนไง นี่ดูเกล็ดน้ำแข็งขึ้นเนี่ยเมนูน่ากินแค่ไหน creamy creamy นะ
โอ้โหโคตรน่ากินเลยอ่ะ
เอาให้สุดเอาให้สุดมีนนี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย
โอ้ยแกอ่ะ อืม อยากกินเลยอ่ะ
กินไปเลยกินไปเลย
มันอ้วนนะ
โอ้ยมันอ้วนตั้งแต่มีนชวนตั้งแต่ครั้งแรกแล้วมีน
โอ้ยดูสิทุเรียนจริงๆเลยนะเนี่ย
ไอติมทุเรียน
โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ นี่แกแกล้งฉันใช่ไหมที่ฉันว่าแกเป็นลมหายใจแห่งปากซอยเนี่ย
ไม่มีแกล้งเกิ้งแล้วนะตั้งใจทำไว้ให้มีนกินเนี่ย
โอ้โห อ้วนชัวร์ๆเลยคืนเนี้ย
เอ้ยยาวไปยาวไปยาวไป